ครับเฟซครับผม SVR ครับผมซุกเข้าไปในรัง
สวัสดีครับPAi SGM ครับผมก็ เดี๋ยวผมไปให้ดู เราติดค้างกันอยู่นะว่ารถมือ8ทำอะไรไปบ้างเนาะ ก็ใช้เวลาทั้งหมด7วันนะครับ7วันเลยทีเดียวนะครับก็ ตัวนี้มีแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ตัวเดิมเนาะของผมใช้110นะ110ครับเครื่องเสียงก็ได้ประมาณสัก แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมใส่ไมค์ก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ตัวนี้ขับเครื่องเสียงได้ประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะ ขับเครื่องเสียงได้ประมาณ1ชั่วโมงแต่ว่า ถ้าเราขับไปเนี่ย หรือว่าเราเล่นไปนะ1ชั่วโมงเราต้องสตาร์ทเครื่องประมาณ10นาทีนะเพื่อจะชาร์จ ไฟเข้ากับแบตเตอรี่นะครับผมก็แต่ว่าผมได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ผมถอดออกจากเครื่องเสียงตัวเดิมเนาะ อันนี้อยู่ที่ 8 อันนี้ 5 ล้านฟารัด โอเค 5 ล้านฟารัดครับ ก็เหมือนเรามี capa นะ ก็ต่อขนานนะ อันนี้ต่อขนานมานะฮะ อันนี้ต่อขนานนะ ก่อนหารแดงไปแดงนะ แดงไปแดงนะครับ ดำก็ลง ground นะ ดำก็ลงนี่เลยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่ม คาเรียกว่า CCA นะ ระบบการสตาร์ทเครื่องนะ ในเรื่องเทคนิคนี้ผมไม่รู้หรอก แต่ว่าผมก็ดูใน YouTube ก็ศึกษามา ก็เอามาใช้นะ กลางคืนก็เหมือนผีหลอกอะฮะ ปึ๊บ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 นะ ก็เวลาเราต่อเครื่องเสียงนะครับ สายไฟสายแดงนะ เราก็ต้องผ่านฟิวส์นะ เห็นไหมครับ ตัวฟิวส์นี้ ฟิวส์อาจจะใส่ 30 แอมป์ 25 แอมป์ อันนี้ 60 แอมป์ ผมต่อมา cross มาก็ต่อไปเครื่องเสียงนะครับไปเราไปดูข้างในว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะ รถมือ 8 นะ ก็ทำไปนะทำไปก็ใช้เวลาค่อยๆทำนะ ไม่ต้องรีบนะครับ ของพวกนี้มันต้องมีการรื้อการเก็บสายฟงสายไฟนะครับ โอเค เราไปดูกันนะปุ๊บเข้ามาจุดนี้เดี๋ยวนะ ผมต้องเปิดไฟหน่อยนะแป๊บนึงไม่งั้นมองไม่เห็น จุดนี้นะครับก็เป็นสำหรับตัวเดิมของเขานะ 10 นิ้วนะ ตัวนี้ 10 นิ้วนะ ตัวเดิม 10 นิ้วนะ 2 ดอก 2 ลูกนะ ซ้ายขวานะครับ 6x9 นี้ติดตัวรถมานะครับ อันนี้ผมอันนี้ตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งตัวนี้มันมองไม่เห็นฮะ มันย้อนแสงนะครับ แป๊บหนึ่งตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เพิ่งเอาใส่ 8 นิ้วนะ เบ็ดนะครับสำหรับระบบไฟนะ ระบบไฟผมก็ส่งผ่านคาปานะ ก็แบตเตอรี่วิ่งมาผ่านฟิวส์ก่อนนะ แบตเตอรี่วิ่งมา ตัวนี้เป็นตัวขับเบสนะครับ เป็น class D นะ class D ผมขับ 2 ตัวนะ เวลาเราต่อกระแสเข้านะครับ ก็ลงสายมาสายปุ๊บวิ่งมาเห็นไหมมีสายดินด้วยนะครับ ตัวนี้ก็วิ่งเข้ามาปั๊บ ปุ่มข้างล่างมองไม่เห็นนะ เวลาเราจะทำเนี่ยต้องยกเบาะ2อันนี้ออกนะเคาะเข้ามานะพอเข้ามามาดูจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น original นะ อันนี้เป็น original ติดรถมานะครับ ก็ตอนนั้นผมก็ใช้ประมาณ 20,000 นะ 20,000 นิดๆนะ ก็ทำมาก็ด้วยความชอบนะ หลังจากนั้นเราก็ดู YouTube เอานะ YouTube ก็ค่อยปรับเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมเดินอ้อมให้ดูนะครับ ว่ามีจุดไหน เมื่อกี้เราคุยถึง CCA แล้วนะ นี่เป็น CCA นะครับ ที่จะเพิ่ม CCA เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะ กลับมาที่หัวเครื่องนะครับ ก็บำรุงรักษาเครื่องตามปกติธรรมดา รถนี้ 21 ปีแล้วนะ ก็ผมเพิ่มประสิทธิภาพไฟนะ อันนี้ไฟ อันนี้เป็นฟิวส์ของเจ้าตัว ไฟหรี่นะ ไฟตัวนี้ daylight นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราติด daylight เนี่ยยื่นออกมาข้างนอกนี่ผิดกฎหมายนะฮะผิดกฎหมายปรับประมาณ 2,000 บาทนะ ก็มีตัวตัดไฟหรี่ข้างหน้านี่ก็ตัดไฟหรี่นะครับ เข้าไปนะ ก็ไปดูเรื่องเครื่องเสียงก่อนแล้วกันนอกเรื่องละ <laughs> ก็เข้ามาถึงนะ เข้ามาถึงปุ๊บนะ เข้ามาดูภายในแล้วกันนะ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ ก็มีเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มีคนไข้ตามละนะ เดี๋ยวเราไปตรวจคนไข้ก่อน เข้ามาถึงนะ เข้ามาถึงขอโทษ ดู ก็จะดู <laughs> ลกๆหน่อยนะครับ นี่นะ โอเค เราเริ่มกันก่อนนะดูระบบไฟก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งเราเข้ามาถึงเมื่อกี้ 10 นิ้ว 2 ตัวนะ 1 2 นะ 10 นิ้ว 2 ตัว อันนี้6คูณ9 2 ตัว6คูณ9 2 ตัว ระบบ เมื่อกี้เราพูดถึง Class D แล้วนะ Class D ก็ขับเบส2ตัวนะ ก็มีตัว High to Low นะ ตัวนี้ High to Low นะครับ High to Low เบส High to Low เสียงกลางแหลมนะ แล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือตัวเนี้ย ตัวขับ AB เนี่ย ตัวขับ AB นะครับ มัน เขาเรียกว่าแป๊บนึงเปิดไฟก่อน ตัวขับ AB เนี่ย มันมีปัญหาเรื่องความร้อน มันทำให้ตัดนะครับ ผมก็เก็บพัดลมนะ เป็นพัดลม USB ปกติธรรมดาแล้วมาเป่านะ มันก็เวลาเราเล่นมันก็จะเงียบ มันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เปิดแอร์ให้มันเย็นหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว เขาเรียกว่าจะ โช้คนะโช้คกันหวีดนะ โช้คกันหวีด ตัวนี้โช้คกันหวีดนะครับ ก็ต่อเข้า 2 ตัว เพราะตอนนี้เราใช้ MAB ขับเสียงกลางกับเสียงแหลมเนาะ ใช้ Class D ขับเบส 10 นิ้วนะ ตัวนี้เบส 8 นิ้วใช้อีก power หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ตัว horn เวลาเราจะให้คนอื่นได้ยินนะ เราก็เปิด horn เลยฮะ ก็เหมือนเครื่องขยายเสียงขายกับข้าวขายอะไรนะ ก็ต่อ horn เข้าเสียงกลางนะ เสียงกลางขับ6คูณ9 2 ตัวนะ เสียงกลางขับ6คูณ9 2 ตัวนะครับ เบสขับ 10 นิ้ว 2 ตัวนะครับ แล้วก็ประตูใช้อะไรขับเราไปดูกันครับ ใช้อะไรขับเสียงนั้นนะครับ เราไปดูกัน แป๊บนึงขออนุญาตนะครับ ฮึบ พอเข้ามาถึงนะดูมันจะลกๆหน่อยนะครับ ตัวแรกนะ อันนี้นี่ไงฮะผมซ่อนไว้ตรงนี้เป็นแอมจิ๋วนะ ตรงนี้เป็นแอมจิ๋วนะ อันนี้เอามาแทน AB ที่มันช็อตไปนะครับ ระบบไฟก็ใช้ปกติธรรมดาใช้ USB นะครับเวลาเราเปิดสวิตช์ขึ้นมา ครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาปั๊บ back นะครับ back เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องนะเวลเข้ามานะ พอเวลเข้ามาเสร็จนะครับ เวลเข้ามานะ ก่อนเราจะเปิด AB เราก็กดพัดลมเปิดฮะ กดพัดลมเปิดนะครับ พัดลมก็เป่านะครับ วาเล่นมาปุ๊บ ลองฟังเสียงกรุณาใส่หูฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นแอมจิ๋วแอมจิ๋วจะขับ กระโพงซ้าย4นิ้วนะ ขวา4นิ้วนะครับแล้วก็8นิ้วนะครับ ก่อนจะทำก็ลื้อออกนะ ลื้อมันออกนะครับ เปิดพัดลมก่อนปุ๊บ ฟังแอมจิ๋วขับนะ ฟังนะครับก็กรุณาใส่หูฟังนะ นะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเบส boost นะแล้วก็มีสวิตช์ตัดเบสตรงนี้เป็นใช้ของ10 นิ้วนะเบสนะฟังเสียงนะ อันนี้ถ้าเราจะฟังคนเดียวในรถนะแต่แล้วถ้าเราอยากให้คนอื่นฟังด้วยนะ เราก็เปิดนะ เปิดนี้นะปึ๊บ อันนี้จิ๋วนะครับจิ๋วแอมจิ๋วขับลำโพง2ดอกนะ3ดอกนะเสียงกลาง2ดอกเสียงเบส8นิ้ว1ดอกนะครับก็เป่านะครับโอ้ผมร้อนเปิดพัดลมฮะ นี่ผมก็ต่อพัดลมเข้ามานะ ร้อนครับ แป๊บหนึ่งก็ได้ นี่ก็ขับเสียง ข้างประตูนะครับข้างประตูแล้วก็เบส8นิ้วนะครับถ้าเราจะเพิ่มก็ไปเบส boost 10นิ้วฮะนะ boost นะเบส10นิ้วอ่ะ boost นะฮะ boost นะครับพอ boost ก็ฟังเสียง ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้คนอื่นฟังด้วยนะ เราก็ใช้สวิตช์ตัวนี้ manual นะฮะ manual นะครับมิดสวิตช์ตัวนี้ เปิดนี่เห็นไหม เปิด AB ตัวนี้ เพื่อจะไปขับ horn นะครับฟังเสียงนะ
ว่าชอบเธอมาก นี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ จะทำยังไงดีนะ จ้องตาและตา จะทำยังไงให้เธอเข้าใจฉัน จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นไม่มีแววเปิด หน้าตาก็เห็น ผ้าห่มสองหัวก็เห็น ไม่เห็นผ้าเต้นละเห็นแต่ชาย ทำตี
Guess who's back? Same shoes, same rules. You already know. Back like that, no cap, no flash. Same black tee, same walk, same dash. Talk all day, I don't even blink. While they post pics, I just link the ink. I don't flex, don't dance, don't beg. Still get love when I move one leg. They shout loud, I just breathe. Still pull weight for nothing on sleeve. Simple moves, no tricks in hand. This real talk, they don't understand. They sell looks, I sell time. They drop lines, I drop spine. Back like that, no cap, no flash. Same black tee, same walk, same dash. Talk all day, I don't even blink. While they post pics, I just link the ink. We lay low. They try hard, I just go slow. They throw shade, I throw smile. Still hit deep like Dre style. No fake friends, no fake calls. You move weird, I cut those walls. They play balls, I stay calm. But when I strike, it hit like bomb. Still that time, still that thing, still that game.
ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไป SGM นะครับ เดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ไปนะครับ <laughs> เสียงก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ไป SGM ก็นำเสนอใครอยากไปทำตามก็ลองสอบถามมานะ สอบถามมาผมมีความรู้ให้อยู่เนาะผมค่อยๆทำนะครับ ก็ช็อตไป 8-9 รอบนะก็ระบบไฟนะครับก็สามารถต่อมาใช้งานได้สำหรับคนที่ชอบนะครับ ผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จากลาเพียงท่านเท่านี้นะฮะ มีเวลาจำกัดเนาะ ขอให้ท่านมีความสุขครับ PAi SGM สวัสดีครับ